น้องๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆครับตรงนี้เนี่ยพี่ก็จะรู้เลยว่า สามเหลี่ยมลูกเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีมุมนี้นะครับเป็นมุมยอดนะครับและมีสองมุมที่เหลือคือมุม C cat กับมุม B boy เป็นมุมที่ฐาน นำหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบด้วยแปดสิบเหลือหนึ่งร้อย แสดงว่าสองมุมนี้ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อย ถูกไหมครับเราก็เอาหนึ่งร้อยไปหารด้วยสอง มุมนี้กลางห้าสิบองศา มุมนี้ก็กลางห้าสิบองศา น้องๆครับ น้องๆครับ แต่เนื่องจากหนึ่ง สอง สาม สามมุมเนี้ยต้องรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่ง สอง สาม สามมุมนี้ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ พี่จึงนำหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบเก้าสิบเหลือเก้าสิบ เก้าสิบไปลบห้าสิบ x ตอบสี่สิบ นี่คือแนวข้อสอบเก็บคะแนนที่โรงเรียนครับ ยังไม่ถึงขั้นห้องวิทย์กับมหิดล เพราะเราเพิ่งเรียนคุณสมบัติแรก เดี๋ยวเขาจะเอาคุณสมบัติทุกคุณสมบัติของเรื่องวงกลมมาผสมกันกลายเป็นข้อสอบเข้าม .สี่ เตรียมอุดมกับมหิดล อย่างเช่นข้อหกในชีตไง โอเคนะแบบนั้นแหละครับจะโหด ต่อไปข้อห้าครับอ่ะพี่ก็ยังสอนอยู่อ่ะข้อห้า ทำความเข้าใจนะ เก่งมากครับ ลงได้นะครับเจ๊แพร ลองคิดดูนะครับอ่าให้เวลาคิดอ่าคิด ใครมั่นใจแล้วตัวเองพร้อมแล้วอ่ะคิดให้ถูก น้องต้องกลัวนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ดูดูแล้วเนี่ยคู่แข่งของน้องเนี่ย ในห้องวิทย์ของจุฬาภรณ์ทุกที่นะครับ ก็ยังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่น้องห้ามประมาทแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับพี่ขอให้น้องอ่านหนังสืออย่างหนักเลยนะครับ น้องคิดไปเลยนะครับว่ามีพี่เนี่ยคอยอ่านเป็นเพื่อนน้องอยู่ เพราะพี่เนี่ยก็ทำงานหนักเหมือนน้องนี่แหละครับ นะกว่าพี่จะได้นอนกว่าต้องอะไรก็ต้องเตรียม นะต้องไปดูหนังสือย้อนหลังว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจจะมาเน้นให้น้อง น้องก็อ่านอยู่ที่หออยู่ที่บ้านโอเคนะอ่านเยอะๆ นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยพี่ขอแค่น้องได้ฝึกนิสัยการรักการอ่านเพิ่มขึ้นจากแต่ก่อน พี่ก็ถือว่าพี่ประสบความสำเร็จน้องประสบความสำเร็จแล้ว โอเคนะสำหรับคนที่จะสอบห้องวิทย์นะอ่านหนังสือเยอะ อ่าข้อห้าครับ ข้อห้า แล้วน้องคนไหนสอบติดห้องวิทย์นะครับพสวทแล้วก็มหิดลนะครับ แวะมาหาดใหญ่ ช่วยแวะมาหาพี่หน่อยนะครับพี่จะมีรางวัลให้ โทรมาก่อนก็ได้นะครับคนที่ติด อ่าเพราะฉะนั้นใครอยากได้รางวัลจากพี่นะครับมีเพียงไม่กี่คนที่จะได้ น้องต้องสอบให้ติด ข้อนี้เป็นไงครับเราจะสังเกตเห็นว่าเรามีเส้นขนานคือเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับหัวลูกศรแบบนี้แสดงว่าสองเส้นเนี่ยขนานกันนะครับ ทีนี้เรากำลังเรียนคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับมุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเก้าสิบองศาช่วยพี่หน่อยครับทำสัญลักษณ์มุมฉาก มีสองมุมครับที่เป็นมุมในครึ่งวงกลม ขอช่วยทำสัญลักษณ์มุมฉากจำนวนสองมุมตรงไหนครับ แอมแปร์ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ ลองทำครับเก่งมากครับโอ้โห A B C โอ้โหนอกจากคิดออกแล้วยังตอบอีก ต่อไปนะครับอีกมุมหนึ่งครับ A D C เก่งมากครับ ทำสัญลักษณ์ไป ทีนี้โจทย์ต้องการหามุมนี้นะครับอย่าลืมนะครับ คุณสมบัติของวงกลมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับส่วนใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้นน้องช่วยทำสัญลักษณ์รัศมีครับพี่ขอใช้สีม่วงตรงนี้นะครับตรงนี้คือรัศมีรัศมีตรงนี้คือรัศมี แต่น้องจะเห็นว่าตรงนี้ยี่สิบตรงนี้สีแดงเก้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้มุมที่เหลือครับเพราะมุม A คือมุมนี้นะครับ สีน้ำเงิน หนึ่ง สอง สาม สามมุมนี้ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับพี่จึงนำหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบเก้าสิบเหลือเก้าสิบ เก้าสิบไปลบยี่สิบเหลือเจ็ดสิบพี่ได้สีน้ำเงินตรงนี้เป็นเจ็ดสิบครับ แต่ถ้าพี่ตะแคงคอดูนิดนึงนะครับ พี่จะเห็นว่าสองเส้นนี้มันขนานกันแล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นตัดนะครับ คุณสมบัติมุมแย้งมีขนาดเท่ากัน มุมแย้งมีขนาดเท่ากันจึงทำให้พี่ทราบครับว่าตรงนี้เจ็ดสิบเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเจ็ดสิบ สีน้ำเงินนะเจ็ดสิบ พอพี่ว่าตรงนี้เจ็ดสิบแล้วนะ พี่ก็จะทราบนะครับว่าไอ้มุมที่เป็นมุมประกอบสองมุมฉากกับเจ็ดสิบเนี่ยก็ต้องยาวเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยเจ็ดสิบกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบ โอเคนะครับกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบ เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบหนึ่งร้อยสิบ เพราะว่าไอ้สองเส้นเนี่ยมันยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นไอ้ x เนี่ยกับไอ้เนี้ยสองมุมเนี้ยต้องเป็นมุมที่ฐาน ซึ่งมันต้องกางเท่ากันเอาร้อยแปดสิบไปลบกับหนึ่งร้อยสิบเหลือเท่าไหร่เจ็ดสิบ ครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบคืออะไรครับ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับคือสามสิบห้าองศาครับ เดี๋ยวนี้นะครับถ้าใครฟังไม่ทันแล้วก็กลับบ้านแล้วนึกไม่ออกนะครับว่าคิดยังไง เดี๋ยวเราอาจจะตัดต่อเป็นข้อๆนะพี่มาแล้วก็ลง YouTube อ่าเป็นข้อๆเลย ชื่อเรื่องว่าวงกลมโดยครูพี่แบงค์อ่าตอนที่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามไปเรื่อยนะ โอเคเผื่อน้องๆกลับบ้านเสร็จจะได้ดูใหม่อ่า แล้วก็เผื่อน้องคนอื่นทั่วประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ทั่วโลก ที่อยากเรียนเรื่องวงกลมกับครูพี่แบงค์มีนะครับ อยู่ที่นิวยอร์ก นะครับแต่ว่าอยากเรียนคณิตศาสตร์ครูพี่แบงค์ นะก็หมดสิทธิ์นะครับน้องนี่ได้โอกาสมากนะ ต่อไปนะครับข้อที่หก อ่าข้อห้าผ่านนะใคร